ถ้าจะทำ ULTHERA ให้ดูเด็กลง แนะนำให้ทำตั้งแต่อายุที่ผิวเริ่มรู้สึกว่ามีความหย่อนคล้อย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเริ่มที่อายุประมาณ 30 ค่ะ ก็คือแก้มเริ่มตก เริ่มมีร่องแก้มกรอบหน้าไม่ชัดแล้วก็ถ้าจะดูอ่อนเยาว์ก็คือ เราต้องทำสวนทางกับอายุที่เราเยอะขึ้น โดยเฉลี่ยก็จะแนะนำให้ทำปีละ1ครั้ง แต่พออายุแบบ 40 ขึ้นไปนะคะ ถ้าต้องการให้ดูย้อนวัยก็คือยิ่งอายุเยอะยิ่งเด็กลงเนี้ยก็จะแนะนำให้ทำ6เดือนครั้ง ว่าร่างกายเราก็จะมีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่นะเต็มที่ที่ประมาณ 3 เดือนนะคะ แล้วก็เกิดการจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อใหม่ 3-6 เดือน ดังนั้นถี่สุดที่หมอจะแนะนำก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 เดือนนะคะ ถามว่าบางคนมีคนทำเพื่อให้อ่อนเยาว์ลงเรื่อยๆ 4 เดือนมีไหมก็มีเช่นเดียวกันค่ะ